อืม
ไม่ แต่ได้โปรตีน
ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Tubtim Diary ค่ะ เมื่อคืนนะคะ เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดู เห็นเมนูนี้ค่ะนะคะ แล้วก็อยากจะทำกินบ้าง งั้นเราทำกินกันดีกว่าเนาะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ตามสูตรเดิมเนี่ยคือเขาก็จะไม่ได้มีชาเขียวนะ แต่วันนี้เนี่ยเรานะคะก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะใส่โปรตีนชาเขียวลงไปด้วยนะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยดีกว่า
Okay.
One hour later.
กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆก็ครบหมดแล้วค่ะ ของต่างๆเนี่ยใช้น้อยมากในเมนูนมสดโปรตีนชาเขียวอบชีส เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ และอันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทั้งหมดในวันนี้ค่ะ จะได้แก่แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัม น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ ไข่แดง เราใช้ทั้งหมด สี่ ฟองนะคะ สอง ฟองจะใช้หลังจากนี้นะคะ แล้วก็มีนมสดค่ะนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็นโปรตีนพืชชาเขียวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่นมลงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ อ่านะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ คนไปเรื่อยๆ ไม่ให้แป้งจับตัวนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่แดงสองฟอง แล้วก็ตามด้วยชีสสองแผ่นนะคะ คนให้เรื่อยๆ ให้แป้งกับชีสรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่าจากนั้นใส่ผงโปรตีนชาเขียวไป วันนี้ทีมเลือกใส่สองช้อนนะคะ จะได้หอมๆ และมีโปรตีนเยอะๆ ก็แบบคนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนให้น้องแบบละลายแล้วก็หนืด อ่านะคะ เริ่มได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องเนี่ยมาใส่ในภาชนะนะคะ โดยวางกระดาษไข รองก่อนนะคะ เพื่อเวลาแกะออกมาเนี่ยจะได้ไม่ติดภาชนะนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นสามชั่วโมงค่ะ กลับมาแล้วค่ะผ่านไปแล้วสามชั่วโมง มาดูหน้าตากันนะคะ หน้าตาของน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เอคือน้องไม่ได้แข็งมากนะคะ เพราะว่าไม่ต้องแช่ช่องฟรีซนะคะ ต้องมาหั่นนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ อ่ะ เรามาทำกันเลยเนาะ กลับมาแล้วค่ะ แรกคิดว่าจะอบแค่สิบนาที เอาไปเอามาสิบนาทีมันไม่สุกทุกคน สิบนาทีมันไม่สุกค่ะนะคะ ก็เลยต้องแบบพลิกพลิกสองรอบนะคะอบเพิ่มอีกสิบนาทีรวมแล้วทั้งหมดก็ ยี่สิบนาทีเลย <laughs> หน้าตาแบบ <laughs> ไม่ได้อะแม่ มาชิมกันนะคะ กลิ่นเนี่ยจะเป็นมีความไข่มาเลยเนาะอุ๊ยร้อนมาก อืม เพราะว่ามันไม่สุกว่ะ ทุกคน เราว่ามันยังไม่สุกว่ะ เราว่ามันยังไม่สุก เอ๊ะหรือว่าเราไม่รู้ว่ารสชาติจริงๆมันเป็นยังไง เนี่ยดูดูควันดิ เอาจริงถ้ามันไม่สุกทิ้ง เสียดายโปรตีน เฮ้ยมันอร่อยนะเอาจริงปะ ไม่ว่าสุกปะ เอาจริงปะ สรุปแล้วนะคะทุกคนคือรสชาติเนี่ยโดยรวมเลยนะคือโอเคแต่ว่าจะยังไม่สุกหรอกทุกคนจะเอาไปใส่หม้อทอดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทีมด้วยนะคะก็ฝากนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะช่องด้านล่างนี้ด้วยนะคะก็ รอบหน้าจะมาทำอะไรอีกนะคะ พอไหมเรื่องแม่ครัวเนี่ยพอไหมนะ ดูแลชีวิตนี้ไม่เหมาะกับการเป็นแม่ครัวนะคะก็เหมาะกับการกินอย่างเดียว <laughs> อ่านะคะวันนี้ก็ทีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันในครั้งหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ